ไม่อยากเห็นโพสต์และไม่อยากเห็นความเคลื่อนไหวของเพื่อนบางคนใน IG ให้ใช้วิธีนี้เลย ขั้นแรกให้เข้าไปที่ IG จากนั้นนะครับให้มากดตรงโปรไฟล์ของเรานะครับ จะอยู่ทางด้านขวาล่างตรงนี้ให้กดเข้าไปเลย ต่อไปนะครับให้ไปกดในส่วนของกำลังติดตามบนหน้าโปรไฟล์ IG เรานะครับ จากนั้นนะครับให้กดเลือกเพื่อนที่เราไม่ต้องการเห็นโพสต์ ความเคลื่อนไหวและการอัปเดตจากเพื่อนนะครับ ให้กดเลือกไปที่เพื่อนคนนั้นเลย จากตัวอย่างเนาะเป็นคนนี้แล้วกันนะครับ ให้กดเข้าไป ต่อไปนะครับเราจะอยู่บนหน้าโปรไฟล์ IG ของเพื่อนคนที่เราไม่อยากเห็นโพสต์เนาะก็วิธีการปิดความเคลื่อนไหว ให้เพื่อนๆมากดกำลังติดตามตรงนี้เลย จากนั้นนะครับให้กดไปที่เมนูปิดการแจ้งเตือนนะครับ จากนั้นนะครับก็จะมีในส่วนของโพสต์และสตอรี่เนาะถ้าเราไม่อยากเห็นโพสต์เพื่อนคนนี้บนหน้าฟีด IG ของเรานะครับก็ให้กดเปิดในส่วนของโพสต์แบบนี้นะครับ ถ้าเราไม่อยากเห็นสตอรี่ของเพื่อนคนนี้นะครับก็สามารถมากดเปิดในส่วนของสตอรี่ตรงนี้ต่อเลยนะครับ โอเค ถ้าเราเปิด 2 หัวข้อนี้แล้ว ในเวลาที่เพื่อนคนนี้นะครับ อัปเดตไม่ว่าจะเป็นการโพสต์ IG หรือว่าโพสต์สตอรี่ IG เราก็จะไม่เห็นบนฟีด IG ของเรานะครับ และเรานะครับก็จะไม่ต้องไปเลิกติดตามเขาเนาะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ